สวัสดีครับผมมันพินนะครับเมื่อกี้ก็สั่งอาหารไปนะครับ ตามตามก็ แปดหมื่นแปดพัน งินนะครับ ก็ ก็ อ่า แปดสิบแปดพัน ก็คือ แปดหมื่นแปดพัน นั่นเองนะครับ แล้วก็นี้สั่งนะฮะก่านะก่าก็เป็นไก่นะครับไก่ป๊อบอายเขาบอกลุยเซียนานะครับเป็นแบบเคจันนะครับก็เป็นคล้ายๆกับ อาหาร เมนูแบบ ฝรั่งเศสนะครับเพราะว่า ลุยเซียนาเนี่ยเคยเป็นรัฐที่ปกครองอยู่ในอเมริกานะครับ แล้วก็ปกครองโดยฝรั่งเศสมาก่อนนะครับพระเจ้าหลุย นะครับแล้วตอนหลังเนี่ย ก็ขายให้อเมริกานะฮะ ให้ให้ประเทศอเมริกาปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าฝรั่งเศสก็ดูไม่ไหวแต่ว่ายังมีคนพูดภาษาผสมกันอยู่ ผสมระหว่างฝรั่งเศสกับอย่างอื่นนะฮะเป็นภาษา ผสมเรียกเกโรนะฮะน่าจะอ่านเกโรนะผมจำไม่ได้เขาอ่านยังไง อันนี้เขาก็ มันบอก เหมยเนี่ยใหม่นะครับเป็น แซนด์วิชไก่นะฮะก็หน้าตามันแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ นะครับ ก็อันนี้ผมสั่ง แปดหมื่นแปดพัน ก็มีไก่สองชิ้น นะครับมีเฟรนช์ฟรายแต่เฟรนช์ฟรายที่นี่เขาจะ ปรุงรสเครื่องเทศมาด้วยนะครับเดี๋ยวชิมเฟรนช์ฟรายก่อน อืมอร่อยดีครับเฟรนช์ฟราย ไม่ธรรมดา นะฮะ มาอย่างหนึ่งเวลามาเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ก็ได้ชิมอะไรแปลกๆนะครับนี่อยู่ที่ท่าอากาศยานน้อยใบนะครับ หรือว่าหน่วยบายนะครับในภาษา Vietnam เส้นใบหน่วยบายท่าอากาศยานน้อยใบ นะครับผมก็เพิ่งมาถึง แล้วก็ ยังไม่รีบเข้าเมืองครับเพราะว่าจะ ถ่ายตัว ท่าอากาศยานอะไรต่ออะไรก่อนนะครับก็หาที่นั่งทาน นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเช็คเรื่องอินเทอร์เน็ตอะไรต่ออะไร นะฮะ อืม เรามีน้ำมาด้วยครับลืมบอกไป แปดหมื่นแปดเอาตีว่าเก้าหมื่นนะเก้าหมื่นก็ เก้าสิบเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าสิบบวกสี่สิบห้าด้วยเท่าไหร่ เก้าสิบห้าร้อยสามสิบห้าประมาณร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับ ก็ตามราคาสนามบินทั่วไป ได้ชุดอย่างนี้ก็ ผมว่าได้เยอะกว่าสนามบินเมืองไทยหรือเปล่านะ แล้วก็มีซอสไฮมาให้นะ เป็นซอสมะเขือเทศครับ อ่าซอสมะเขือเทศกับซอสพริกครับผมนะฮะ คราวนี้มาชิมไก่ครับ อันนี้ได้อกมาด้วย ชิมหนังก่อน อืม ใช้ได้ครับกรอบอร่อยดีนะครับ หนังกรอบอร่อยฮะ แต่เป็นรสจืดๆนะ เอาชิมเนื้อไก่ครับ เฉยๆครับเฉยๆ เนาะ แต่เขาทอดข้างนอกได้กรอบนะฮะอร่อยดี แต่เฟรนช์ฟรายเนี่ยผมว่า work กว่า มันมีรสแซ่บๆอยู่นะฮะ อืม ก็ รีวิวร้านป๊อบอายนะครับ ตอนนี้เป็นร้านป๊อบอาย ไก่ป๊อบอายหรือเซน่า นะครับคล้ายๆ เค เอฟ ซี นะครับ ที่ประเทศ Vietnam ครับผม นี่ครับ Popeyes Louisiana Kitchen นะครับป๊อบอาย นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บข้อมูลที่สนามบิน น้อยบายต่อครับผมสวัสดีครับ